กันจอมพลังลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อสร้างบังเกอร์ให้หน่วยทหารพรานบริเวณชายแดนเขาพระวิหาร หลังได้รับรายงานว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่สีแดง และเคยได้รับผลกระทบจากเหตุปะทะเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งทำให้บังเกอร์เดิมไม่เพียงพอต่อการป้องกัน บังเกอร์ใหม่ที่สร้างขึ้นเป็นบล็อกปูนขนาดใหญ่ แข็งแรงและหนาแน่น สามารถรองรับกำลังพลได้กว่า 100 นายจำนวน 2 จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้ทหารแนวหน้าในพื้นที่ชายแดนศรีสะเกษกัน จอมพลังระบุว่าการก่อสร้างบังเกอร์ในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจช่วยเหลือทหารในพื้นที่ชายแดน โดยหลังจากนี้จะลงพื้นที่ตรวจสอบถนนสายสำคัญที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง เพื่ออำนวยความสะดวกในการลำเลียงกำลังพลและเสริมความมั่นคงของประเทศ ที่ผ่านมามูลนิธิกัน จอมพลังได้ก่อสร้างบังเกอร์ไปแล้วกว่า 100 จุดทั่วประเทศ มูลค่าตั้งแต่หลักแสนถึงหลักล้านบาท เช่นโรงพยาบาลพนมดงรัก มีบังเกอร์ขนาดใหญ่ติดตั้งเครื่องช่วยชีวิต ระบบไฟฟ้าและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เพื่อรองรับประชาชนและเจ้าหน้าที่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังได้สร้างบังเกอร์สำหรับทหารปืนใหญ่แนวหน้า เพื่อเสริมขวัญและความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมทั้งติดตามโครงการปรับปรุงถนนชายแดน ที่จะช่วยให้การเคลื่อนย้ายกำลังพลปลอดภัยและรวดเร็วยิ่งขึ้น
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM6600
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99.